ไข่มุกไข่มุกไข่มุก นี่เห็นไหมเจอเยอะแยะครับผมทุกคน คือก่อนหน้าเนี่ยเมื่อวานที่ตอนกลางคืนใช่ไหมก่อนที่เราจะไปทำแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะเราไปหาตรงแถวโซน ชายหาดมาจริงๆแล้วตรงข้างคลองที่เป็นเส้นน้ำก็หาเจอนะผมเยอะแยะเลยเนาะ ไข่อาเจน ทุกคนบางคนอาจจะงงก็ได้นะคืออย่างที่เคยบอกไปแล้วนะผมว่ากลางคืนเนี่ยจะทำอะไรไว้นะผมพวกฟาร์มของนู่นนี่นั่นนะผมไม่ คือจะไม่นอนแล้วเพราะว่าเราเดินทางมาได้ ไกลมากแล้วผมนี่วันที่เท่าไหร่แล้ววะ30เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ <laughs> นั่นแหละครับผมเราเดินทางมาสักพักแล้วเนาะเพราะฉะนั้นครับผมมันต้องทำอะไรเผื่อไว้แล้วถ้าไปฟาร์มตอนที่แบบว่าทุกคน คือแบบฟาร์มตอนทำคลิปอย่างเงี้ยมันก็น่าเบื่อนะผมฟาร์มที่ตอนที่เล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะผมตอนที่ปกติเนี่ยไม่ได้เล่นตอนช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยก็จะฟาร์มเนาะเพราะว่ามันเอาชีวิตรอดไปวันๆไงมันจะข้ามวันก็ไม่ได้แล้วจะฟาร์มหมดวันมันก็น่าเบื่อตายเลยครับผม เพราะฉะนั้นนี่แหละเอาเวลากลางคืนนี่แหละมาฟาร์มทุกคนก็อาจจะงงหน่อยทำไมแบบเฮ้ยเปียทำไมเปิดตัวแบบนี้ <laughs> ดีเลยมาหาฟาร์มต่อครับผมก็เลยอัดไว้ด้วยอันนี้ฟาร์มไข่มุกขาวอยู่ครับผมน่าจะหมดโซนแล้ววิ่งเก็บมาแต่นู่น นี่ยังเหลือหน่อยๆดีเราเก็บไปครับผมเราจะได้เอาไปตอนที่ทำแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะเราจะได้ไม่ต้องแบบมาหาไง ใช้ประโยชน์ได้ครับผม พี่ดอนไปไหนแล้วเนี่ย พี่ดอน อ๋ออยู่นี่ไง <laughs> มา โอเคครับผมแล้วก็ที่เราติดค้างกันไว้ว่าเราจะทำอะไรเราจะทำไอตัวชุบชีวิตใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหาเนื้อน่องไปด้วยนะครับผม อันนี้ลงมาหาความจริงแล้วจะลงมาหาเนื้อน่องแหละแล้วก็มาฟาร์มพวกไข่มุกข้าวๆไว้ครับผม แถวนี้มี artifact สีม่วงอยู่เก็บไปด้วยเลยก็ได้ครับผม อาจจะแบบพูดน้อยหน่อยนะผมเพราะว่าการโควิดเนี่ยมันยังไม่หายดีนะผม คือเวลาพูดเยอะแล้วมันเหมือนกับจะไอแฮมตลอดนะผมปอดมันแบบ มันเหนื่อยง่ายไม่รู้ทำไมกับมัน ไอเสือ แม่ไม่มีเวลาเฉยๆเรามาหาเนื้อน่องนะผมเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นแบบพวกสัตว์ใหญ่นะผมไดโนเสาร์ตัวใหญ่เนาะพวกเสืออะไรงี้ไม่เอาหรอกครับผมแต่เวลาหาอะไรนี่ไม่ค่อยจะเจอนะ ตั้งนานได้แค่อันเดียวนี่ทีเล็กมีทีเล็กตรงนี้อยู่ได้อยู่ครับผมนี่ทีเล็กเนี่ยแหละเนื้อน่องเยอะมานี่มานี่ ความจริงตีอาเจนไปตั้งหลายตัวแล้วทำไมมันไม่ได้วะแปลกใจวะ ทีเล็กเนี่ยได้หน่อยแต่อาเจนเนี่ยก่อนหน้านั้นไม่ได้เลยว่ะฟาร์มตั้งเยอะไอ้บ้าเอ้ยได้ชิ้นเดียวมันจะเกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้ว ยังไงยังไงยังไงมานี่มานี่มาดิมาดิโต เก็บเนื้อก่อน อย่ามาแย่งเนื้อข้าไอ้หนูข้าอุตส่าห์รอเวลานี้มานานมาถอยมาถอยมานี่มานี่ เฮ้ยบินตรงๆดิวะ ไม่ได้ว่าพี่ดอนนะผมว่าอาเจเนี่ยกัดยากอยู่ แล้วก็มีไข่ดีเล็กด้วยเอาไปด้วยเลยแล้วกันครับผม เก็บไข่ไว้ก็ดีนะผมเวลาเราหิวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเอาออกมาใช้กินได้นะ พี่ดอน level up ด้วย ก็ดีครับผมเดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปในตัวไปกลับบ้านกันเถอะพี่ดอนกลับที่พักก่อน ยังไงตอนนี้ครับผมเราต้องทำไอ้เครื่องชุบชีวิตใช่ไหมล่ะเครื่องชุบชีวิตตอนนี้ทำได้แล้วแหละแต่ที่ไปหาเนื้อนอกเนี่ยไม่ได้เอามาจะทำอะไรนะผมจะเอามาแบบไว้ใช้จับอาเจนออกมาก็คือจับเลยอะไรแบบนี้เนาะ โอเค ก็ได้ของไม่เยอะหรอกมันต้องค่อยๆฟาร์มกันไปแหละ ใช่ไหมล่ะเพราะว่าคือมันเล่นไปวันๆนี่30 กว่าวันแล้วนะผมมันก็ได้เท่านี้แหละ <laughs> มันไม่ได้ไปเยอะกว่านี้แน่นอนครับผม ตอนนี้เราก็สามารถคราฟที่ชุบชีวิตได้แล้วผมทุกคนเปิดเครื่องก่อนนะอย่าลืมนะ <laughs> บางคนลืมเปิดเครื่องนะผมทำไมว่าคราฟไม่ขึ้นเนาะมันมีจริงๆเพราะตัวพี่เนี่ยก็เคยมาก่อนแล้วครับผม อันไหนไม่ใช้ก็เก็บไปเอ้ยแต่หมวกนี่หมวกไฟต้องใช้ครับผม อันนั้นก็ต้องใช้ เนี่ยจะบอกให้มันคือเหตุผลที่ทำไมผมพกทุกอย่างไปครับผมอะไรก็ต้องใช้ <laughs> โอเคครับผมทุกคนได้เครื่องชุบชีวิตมาแล้วครับผม ว้าวดีเลยครับผม revival platform นั่นเองครับผมก็เดี๋ยวไอตัวชุบชีวิตเนี่ยมันจะต้องใช้ในเรื่องของ ember ด้วยนะผมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยเนาะเวลาชุบชีวิต พวกไดโนเสาร์ออกมาเนี่ยชิปเนี่ยมันจะต้องใช้ ember เป็นส่วนใหญ่เลย ตั้งไว้ตรงไหนดีเนาะ เรามีนะผมชิปของอาเจนมาแล้วอย่าลืมเก็บชิปด้วยนะผมบอกไปแล้วเนาะเมื่อวันก่อน เมื่อวานนะผมเป็นเรื่องของการแบบว่าล่าอาเจนแล้วก็เก็บคลิปเก็บชิปนะผม เอาไว้ตรงนี้น่าจะดี เพราะว่าไม่มีอะไรขวางเนาะ เวลาเองกิโลเดินก็จะได้ไม่ต้องขวางครับผมโอเคครับผมเคลียร์ครับผม ที่ชุบชีวิตครับผม จริงๆแล้วต้องบอกว่าที่เสาอะมันสามารถชุบได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าใครอยากแบบชุบที่บ้านก็คราฟมาครับผมมันคราฟไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะ โอเคนี่ก็น่าจะ คือชอบซีรีส์เอาชีวิตรอดอย่างหนึ่งนะผมคือมันได้แบบบอกละเอียดดีครับผมตัวผมที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องสอนก็ได้บอกอะไรแบบ ที่มันชัดเจนด้วยเป็นคนสอนเป็นคนอธิบายไม่ค่อยเก่งนะผมเวลาสังเกตเวลาอธิบายจะชอบตะกุกตะกักนะผมโดยส่วนตัวพูดเนี่ยบ่นได้แบบรัวๆเป็นชุดแหละแต่ถ้าได้อธิบายเลยจะตะกุกตะกักหน่อยเนาะ โอเคใส่ชิปเข้าไปนะผมทุกคนชิปที่มีเนาะเราเอามาจากอันนี้เอามาจากซากศพนะ มันต้องตายนะผมแล้วเราก็เอามา โอเคครับผมนี่ก็คือขั้นตอนครับผมแค่นี้เลยแล้วก็นะผมเวลาที่จะชุบชีวิตทำยังไงจะเห็นทางด้านขวามือเห็นไหม ให้กดเข้าไปเลยนะครับผมด้านล่างนะครับผม โอเคเรากด accept เลยครับผมนี่รอแล้วก็ ออกมาแล้วครับผมอาเจนมาให้พี่จับซะดีๆโหตัวเดิมครับผม อันแน่อันแน่อันแน่จะบินไปไหนจะบินไปไหนจะบินไปไหนอย่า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  โอ้โหดูมันบินดูมันบินดูมันบินเฉียวบินโฉบเอ้ย เฮ้ยเกือบตาย เฮ้ยทำไมดอกท้ายมันโดนแรงจังอะ โอ้เลือด1,800เกือบตายโอ้ ดีนะไม่ตายอีกรอบ <laughs> โอ้ยอะไรวะเฮ้ยทำไมลูกธนูมันแรงหรือว่าอะไรวะเนี่ย โอ้โอเคครับผมทุกคนสังเกตด้วยนะผมเห็นไหมมันจะมียาคูณ10อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเมื่อวานนะผมก่อนที่มันจะตายเนี่ยได้ลองวัดใจนะผมตอนมันตกน้ำแล้วก็ใส่ยาคูณ10ไปดูเนาะแล้วก็ที่เห็นนะผมมันก็เป็นยาที่ค้างมาจากรอบที่แล้วเวลาจบชีวิตเนี่ยมันก็จะได้ยากลับคืนมาด้วยนะผมเอ้ยนี่คือข้อดีเลยนะ นี่แหละผมที่กล้าวัดใจเพราะว่ารู้อยู่แล้วผมว่าใส่ยาคูณ10ไปเดี๋ยวเราเอากลับมาชุบชีวิตมันก็ได้กลับมาเนาะ โอเคครับผมที่เหลือเราก็รอแค่นั้นครับผมรอให้มันหิว แล้วก็เนื้อน่องที่เอามาก็ จัดใส่ครับผมจบฮะ ก็ตอนนี้เราก็ฟาร์มรอได้แล้วนี่หว่าเราไปฟาร์มเอาพี่แองกิโลไปฟาร์มรอได้นะเนี่ย โอเคเลยครับผม อาจจะใช้การตัดเยอะหน่อยนะครับผมหรือว่า อาจจะกอให้มันเร็วๆเนาะจะฟาร์มให้ดูเลยแต่ว่าอาจจะกอเร็วอะไรเงี้ย เริ่มพูดไม่ไหวแล้ววะจริงๆเวลาได้แบบพูดเยอะๆแล้วมันแบบ มันเหมือนหายใจลำบากครับผม โอเค ก็ใครที่แบบว่ายังไม่เป็นโควิดก็รักษาตัวดีๆกันด้วยนะผมหรือใครที่เป็นแล้วก็รีบหายไวๆนะผมเป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะผม โอเคตอนนี้เอาตู้มาแล้วนะผมตู้เนี่ยจริงๆแล้วอยากเอา มาใส่ไอ้นี่ ของในตัวเรานะ วางตรงไหนดีวะ ตรงนี้ไม่เหมาะ เอาที่ที่มันแบบแอบๆหน่อยดีกว่า ไม่ใช่อะไรนะผมจะไปฟาร์มแองกิโลแล้วอยากให้ตัวเบาที่สุดเนาะจะได้แบบว่าขนเหล็กขนหินได้เยอะๆนะผม มา เราจะเอาของทุกอย่างนะผมฝากใส่ในตู้ เอาให้หมดแหละแต่ก่อนอื่นนะผมต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเราต้องเอาบูปินไปใส่ก่อน ตู้ทุกอย่างเนี่ยได้แบ่งแยกไว้หมดแล้วนะผมของบูปินเนี่ยถ้าไม่อยากให้ปนควรใส่กับตู้บูปินนะผมเป็น bookshelf เนาะนี่ที่ใส่อยู่นี่แหละเคยสอนไปหมดแล้วผมลองเริ่มดูแต่เริ่มนะจริงๆใครไม่รู้วันไหนใครบอกว่าเอ้ยผมไม่รู้วันนี้ฮะอันนั้นฮะลองย้อนดูตั้งแต่วันที่1อ่ะคิดว่าสอนละเอียดที่สุดและของทุกอย่างครับก็คือครับให้ดูเห็นๆเลยครับผม โอเคที่เหลือเรา transfer ได้หมดครับผมแล้วก็นั่นแหละครับผมเป็นวิธีการในการขี่แองกิโลไปฟาร์มหินครับผม นี่ละ ไปพี่แองกิโลโอ้โหตัวเบาหย่อยครับผมเห็นไหม ฟาร์มรออาเจนมันหิวนะผมพอมันหิวเสร็จแล้วมันตื่นขึ้นมาเราก็จะได้แบบ ยัดเนื้อน่องจับแป๊บเดียวจบเลยครับผมโอเค ฟาร์มกันไปยาวๆครับผม มา พี่แองกิโลเดินมาทางนี้ เดี๋ยวจะแยกใส่นะผมหินเนี่ยจะเอาไว้ในกล่องเล็กเนาะเพราะว่ากล่องเล็กเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้เผื่อแบบทำซีเมนต์อะไรงี้ด้วยหินต้องใช้ครับผม จริงๆจะโยนทิ้งแล้วแหละแต่ว่ามันก็จำเป็นอยู่มันไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นเลย อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะผมคนที่แนะนำมาด้วยเนาะในเรื่องของการนอนนะผมที่บอกว่านอนแล้วค่าสลบมันจะหายไปอะไรเลยอย่างเงี้ยขอบคุณจริงๆครับผมแต่ว่า อันนี้พี่เล่นเอาแบบชีวิตรอดไปวันๆเนาะซึ่งมันไม่ควรเกิน1วันใน1คลิปนั่นเองครับผมมันทำแบบนั้นไม่ได้เนาะถ้านอนมันอาจจะแบบ มันนานเกินไปครับผม 4-8 ชั่วโมงอ่ะบางเตียง8ชั่วโมง4ชั่วโมง มันเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะนะผมในเกมเอาไปฟาร์มอะไรเนาะก็ขอบคุณจริงๆครับผมที่แนะนำกันมาเนาะ เป็นวิธีที่ดีมากครับผมถ้าใครแบบว่าเล่นในโหมดบูตอนหรืออะไรที่แบบ อยากจะแบบ save เวลาด้วยนะครับผมแต่อันนี้เราเล่นแบบเอาชีวิตรอดวันๆก็เลยแบบ ต้องทำตามวันไปครับผมโอเคเดี๋ยวเราใส่เนื้อเข้าไปครับผมดูดิจะเสร็จยัง โอ้ย โอ้โหจับได้แล้วครับผมอาเจนครับผม ว้าว โอ้โหโคตรเร็วเลย <laughs> มันมียาคูณ10ในตัวด้วยครับผมแล้วกินเนื้อน่องแค่1ติดเลยอ่ะโอ้แล้วทำไมวันนั้นหนูลงน้ำทำไมหนูไม่กินทีเดียวติดไม่งั้นพ่อได้แล้วเนี่ยไม่ต้องมาเสียเวลาแบบชุบชีวิตโอ้ยละเนาะ ละเนาะขาวอาเจนเนาะ <laughs> โอเคครับผมโอ้โหอย่างนี้เราขี่ภารกิจของเจ้าอาเจนนะผมที่จับมาเพราะอะไรรู้ไหมตอนเนี้ยจับสังเกตว่าจับทุกตัวเนี่ยจะเอามาใช้งานหมดเลยครับผมมันจำเป็นจริงๆส่วนคาโน่เนี่ยจริงๆไม่ได้จำเป็นครับผมแต่ว่าฟุกจับมา <laughs> มันอยากมาอยู่ด้วยครับผม โอเค นี่ได้แล้วครับผมโอ้โหเคลียร์ครับผม เดี๋ยวนะผมจะพาอาเจนเนี่ยไปแบบว่า บรรทุกพวกไม้ฟางอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าเราก็จำเป็นที่ จะขนไม้ขนฟางขึ้นมาเพื่อแบบตอนนี้เราฟาร์มเหล็กได้เยอะมากแล้วใช่ไหมแต่ไม้กับฟางนะผมมัน แบบว่าขนมาไม่ได้เพราะว่าพี่ดอนเนี่ยบินขึ้นบินลงพี่ดอนมันรับน้ำหนักได้น้อยนะผมแต่ว่าอาเจนเนี่ยจะรับน้ำหนักได้เยอะเดี๋ยวเราไปแค่นี้พอเนาะเพราะว่าเราจะไปแค่ฟาร์มไม้กับฟาร์มฟางครับผม มันไม่ต้องใช้อะไรเยอะหรอก โอเคอันนี้ไปฟาร์มไฟเบอร์เผื่อด้วยทำไมลืมอ่ะนะ <laughs> แต่จริงไปเน้นฟางเลยครับผมเน้นฟางเน้นไม้เพราะว่าเราฟาร์มเหล็กได้เยอะแบบนี่เราเป็นเหมืองเหล็กแล้วไงเราฟาร์มแบบไม่จำกัดแล้วเพราะฉะนั้นครับผมเราต้องหาไม้หาฟืนมาแบบว่าเผาให้มันแบบได้ตามความต้องการนะครับผม พอมีพี่อาเจนแล้วบอกเลยว่าสบายบือมากครับผมในเรื่องการขนไม้ขนฟางเนาะเพราะว่าเราหาเหล็กได้เยอะแล้วโดยพี่แองกิโลนะครับผมเราก็ต้องหาไม้ได้ให้มันเยอะด้วยเพื่อที่จะเผารอเวลาเราไปทำอย่างอื่นแหละจะได้ใช้ได้เลยครับผม และอาเจนตรงนี้อยู่เป็นกลุ่มนี่พี่อาเจนต้องบอกว่าสู้ได้ด้วยนะผมมันนี่ไม่ได้เขาไม่ได้มาแต่ขนไม้เฮ้ยขอโทษด้วย ไม่ได้มาแต่ขนไม้ขนฟางเขาสู้เป็นนะนี่ทำให้ดูเลยครับผมนี่เราไม่ได้ดีแต่พูดนะ <laughs> นี่เป็นไงล่วงไปเลยพี่อาเจนเขาไม่ได้มาแบบขนสัมภาระอย่างเดียวสามารถใจสู้ได้ครับผมเอา เราจะบินหลบอะไรนักหนาเนี่ย วงเลี้ยวมันอาจจะแบบโค้งๆหน่อยครับผมโอเค นี่แหละเป็นทั้งประโยชน์ด้วยแล้วมีฮิวด้วยเห็นไหมสีเขียวๆเนี่ย รักษาตัวเองได้ด้วยอ่ะเอาดิเอาเรื่องบ้าละเอานั่นแน่นั่นแน่จิกหัวพี่จิกหัวพี่อันแน่ บินมาบินมาให้มันตรงบินมาให้มันตรงไอ้หนูเพราะพี่ขี้เกียจเลี้ยว <laughs> ยังไงแล้วโด เรียบร้อยไปครับผมก็อย่างที่บอกครับผมอาเจนเนี่ยก็ถ้าว่าเป็นสายต่อสู้ไหมก็ต่อสู้เลยนะเพราะว่ามีฮิวเนาะ แล้วตรงนี้มีอโลมุดหัวอยู่ตัวหนึ่ง ทำไรน่ะ โอ้เลเวลเยอะด้วย ไม่ใช่อะไรอยากเก็บไว้จับครับผมสู้ไหวไหมโอ้ยพี่อาเจนสบายบอกเลยไออันโลเนี่ยไหวหมดเนี่ยมาดิมาดิมาดิมาบินมานี่บินนี่นี่ เห็นข้าแล้วจะมาทำเป็นโจมตีเอ้ย อันโลมันแย่งเนื้อว่ะ ยังไงยังไงยังไงเรามาดิมาดิอาดิอาเจนอาเจนอาเจนด้วยกันก็สู้ได้ครับผมสู้ได้โอ้โหมาเถอะมาเถอะสบายมากอาเจนลาเจนนี่ให้เนื้อน่องด้วยนะ ให้เนื้อน่องเยอะนะแต่ตอนที่เราหาฆ่าไปตั้งหลายตัวครับผมแต่ไม่ได้เลย <laughs> ก็งงอยู่อะไรของมันวะ นั่นแหละครับผมมันจริงเวลาจะหาอะไรมันไม่ค่อยเจอหรอก แล้วแตกมาโอ้โห3เลเวลเลยเว้ยทุกคนโอ้โหสบายครับผมอย่างนี้ ฟาร์มแป๊บเดียวได้3เลเวล แบ่งๆทยอยใส่กันไปเนาะเอาเลือดด้วย เลือดก็จำเป็นครับผมพี่อาเจนต้องถึกไว้ก่อนด้วยครับผมเดี๋ยว speed ค่อยไปว่ากันทีหลังเนาะ โอเคครับผมพี่อาเจนพร้อมแล้วใช่ไหมลูก <laughs> เพราะมันเป็นนักขนไม้ในตำนานแล้วใช่ไหมลูกมันจำเป็นครับผมถ้าไม่ใช่พี่อาเจนจะเป็นใครล่ะใช่ไหม แบกท่อนซุงเนี่ยแหละสุดยอดนี่แล้วพี่อาเจนทำอย่างนี้ได้ด้วยดูนะ บินขี้ปาดีขี้ปาดีจะเสือจะทำโดโด้เหรอนี่เป็นไงสบายสบายเล่นแบบนี้ก็ได้ครับผมนี่ สำหรับสัตว์ที่ตัวน้อยกว่าพี่อาเจนนะผมสามารถคีบได้เลยเนาะทุกคน โอเคพี่อาเจนก็เก่งพอตัวอยู่ครับผมแต่ตอนนี้ต้องฟาร์มแล้วล่ะเปลี่ยนหน้าที่ก่อน <laughs> มาตามมาพี่อาเจนมาขนไม้ไปด้วยกัน ฟาร์มโคตรนานเลยอะถ้าไม่ตัดไม่กอคือยาวมากแล้วสงสารพี่อาเจนมากเลยตอนเนี้ยโหจะทิ้งไม้ก็เสียดายที่ฟาร์ม มันจะถึงแล้วพี่อาเจนอีกนิดเดียวทนหน่อยอึบหน่อย สงสารพี่อาเจนเลยคือแบบชุบชีวิตมาปุ๊บต้องมาขนไม้ <laughs> เพราะขอโทษเฮ้ยแต่จริงๆฟาร์มดีเดียวได้ใช้ยาวเลยนะใช่ไหมล่ะ นั่นแหละคุ้มครับผม จะเปิดตัวได้ครบทุกตัวจะมีหน้าที่นะผมลูกพี่เนี่ยพี่ดอนก็เดินทางด้วยความเร็วสูงใช่ไหมพี่อาเจนก็ขนไม้ขนฟางครับผมจอดลูกว่าจอด จะไปไหนแล้วนั่น พี่แองกิโลก็ฟาร์มเหล็กครับผมพี่กบก็ฟาร์มซีเมนต์แล้วก็กระโดดไปนู่นไปนี่นะผมได้ดีแล้วก็พี่ดีเล็กกับพี่คาโน่เนี่ยเป็นบอดี้การ์ดคุ้มครองพ่อมันนะผม <laughs> คุ้มครองพ่อได้เป็นอย่างดีลูก แต่ละตัวมีหน้าที่ครับผมแล้วพี่อาเจนเนี่ยต้องบอกอีกอย่างเลยมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือมีโต๊ะ smithing ในตัวนั่นเองครับผมเห็นไหม พี่อาเจนสามารถ craft อะไรที่เป็นโต๊ะ smithy ได้สบายเลยครับผมเป็นของที่แบบใช้โต๊ะ smithy craft นั่นแหละพี่อาเจนก็สามารถทำได้ครับผมโอ้ถือว่าดี craft ในตัวได้เลยเนาะ เราหามามันได้เยอะมากไหมมันไม่ถือว่าเยอะนะขนาดเนี้ยถ้าฟาร์มขนาดนี้แล้วยังได้เท่านี้ถือว่าไม่เยอะจริงๆไม้ควรจะหาได้เยอะกว่านี้ถ้าเป็นขวานสีฟ้านะผมเดี๋ยวจะไปลงถ้ำหาขวานสีฟ้าเพิ่มครับผมเพราะว่า pickaxe เนี่ยเป็นสีฟ้าแล้วเจาะทีเดียวแตกแต่ขวานนี่คือต้องรัวกว่าจะแตก <laughs> กว่าจะได้ไม้มานะผม โอเค เดี๋ยวไม้เราจะใส่นี่ไว้เนาะเป็นเตาหลัก2เตานะผมแล้วก็เดี๋ยวฟาร์มจะไปแบ่งใส่เตานู้นด้วยเพราะว่าตอนนี้ไฟมอดแล้วผมเหล็กยังเผาไม่หมดเลย นี่แหละเห็นไหมเอาชีวิตรอดไปวันๆครับผมมันได้อะไรเยอะเลยนะเว้ย มันได้ทำให้เห็นว่าเนี่ยแต่ละวันเราควรจะทำยังไงเราควรจะไปยังไงเดินยังไง นอนยังไงใช่ไหม ทุกอย่างมันต้องมีเหตุและผลครับผม นี่แหละเล่นไปวันๆครับผมถึงผู้พัฒนามันจะไม่อัปเดตก็แล้วแต่เขาครับผม เราก็ทำหน้าที่ของเราเราก็เล่นนะผมพี่ก็เล่นของพี่ไปเรื่อยๆถ้าก็อย่างที่บอกมีทุกคนยังดูอยู่นะจะให้เลิกเล่นก็ได้ยังไงอ่ะ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมถึงคนจะดูน้อยแต่ก็ถือว่ามีคนดูล่ะก็จะทำอยู่เงี้ย เผื่อผู้เล่นใหม่ที่มาใหม่ด้วยเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตแล้วกันครับผมคงไม่ได้นอนอยู่บ้านหรอกเดี๋ยวพี่จะออกไปฟาร์มถ้ำก่อนนะ เดี๋ยวกลางคืนแล้วนะผมคงจะขอตัดเนาะเพราะว่า มันแบบว่าเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเสียเวลาด้วยนะผมไปกว่าจะไปถึงน่าจะมืดนะผมถ้ำลาวาเนาะก็ขอตัวก่อนครับผมเดี๋ยวไปฟาร์มขวานเหล็กสีฟ้าก่อนแล้วกันครับผมไปหาของสีฟ้าเพิ่มก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผมทุกคน